มีข้อเด่นก็คือเรื่องของโลหะตอนนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากในธีมของ climate change นะเพราะเมื่อใช้ไฟฟ้าก็ต้องใช้โลหะ ในเมื่อเศรษฐกิจเบอร์หนึ่งและเบอร์สองของโลก ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแล้วราคาโลหะเนี่ยมันก็เลยมีลักษณะเป็นขาขึ้นแบบนี้ ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับในการที่จะลงทุนไว้ในพอร์ตอย่างมีนัยสำคัญ เพื่อที่จะรับมือกับเงินเฟ้อที่น่าจะสูงต่อเนื่องยาวนานในยุคนี้ KT-MINING กองทุนเปิด เค แทม World Metal and Mining Fund นะครับ ลงทุนในกองทุนหลักต่างประเทศ ชื่อว่า Allianz Global Metals and Mining เน้นลงทุนในบริษัทหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการขุดนะฮะการนำขึ้นมาการ process การนำไปผลิต แล้วก็จำหน่ายโลหะ แล้วก็แร่ธาตุต่างๆ ทั่วโลก มีข้อเด่นก็คือเรื่องของโลหะตอนนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากในธีมของ climate change นะเพราะเมื่อใช้ไฟฟ้าก็ต้องใช้โลหะ และองค์ประกอบอื่นๆ อย่างเช่นใน อี วี เนี่ยก็มีองค์ประกอบของโลหะอยู่เยอะนะครับ เยอะมากกว่ารถแบบดั้งเดิมทีเดียว รวมถึงแบตเตอรี่ด้วยก็ใช้โลหะนะการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของจีนที่ประกาศในปีนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ได้ จี ดี พี ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอย่างมากนะแล้วก็ใช้โลหะเช่นกัน เศรษฐกิจอันดับหนึ่งอย่างสหรัฐนะประกาศแผนผ่านกฎหมายไปเรียบร้อยตั้งแต่ปีที่แล้ว Infrastructure Bill ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในเมื่อเศรษฐกิจเบอร์หนึ่งและเบอร์สองของโลก ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแล้วราคาโลหะเนี่ยมันก็เลยมีลักษณะเป็นขาขึ้นแบบนี้ Supply หรือว่าอุปทานเนี่ยมีค่อนข้างจำกัด ประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของสินแร่ต่างๆ คุณภาพเนี่ยก็ต่ำลง ต้องใช้เทคโนโลยีต้องใช้ต้นทุนนะในการที่จะสกัดออกมาเนี่ยยากขึ้นนะแล้วทำให้มันแพงขึ้น อันที่สองก็คือธุรกิจของโลหะเนี่ยนะเหมืองต่างๆเนี่ยช่วยในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นองค์ประกอบในอุปกรณ์วัสดุต่างๆ ที่ใช้ใน climate change ก็จริง แต่กระบวนการที่ผลิตก็กระทบสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดเหมืองใหม่ๆทำได้ยาก มีกระแสต่อต้านนะในหลาย ๆ พื้นที่ เพราะฉะนั้น supply จากเหมืองใหม่ๆเนี่ยก็จะมีน้อย แล้วก็เรื่องของผู้บริหารบริษัทเหมืองเหล่านี้ก็มีความระมัดระวังมากขึ้น มีวินัยในการใช้เงินลงทุน คล้ายๆกับในกลุ่มพลังงานนะครับ เพราะว่าใน cycle ก่อนวัฏจักรรอบก่อนเนี่ยลงทุนกันมากไปแล้วเกือบจะเจ๊งนะรอบนี้เนี่ยก็เน้นการจ่ายปันผลการซื้อหุ้นคืนนะการลงทุนใหม่ๆ การทำ เอ็ม แอนด์ เอ แบบราคาเว่อร์ๆก็ดูไม่ค่อยมีนะ supply ก็ยิ่งเรียกว่าขาดแคลนในขณะที่ demand เนี่ยโตหลายเท่าของในอดีต เนื่องจากเรื่องของ อี วี และ climate change เรื่องของ profit margin อัตรากำไรในระดับสูงนะครับหุ้นตัวของเอ่อเรื่องของโลหะ แล้วก็โลหะมีค่าโลหะอุตสาหกรรม แล้วก็โลหะพื้นฐานพวกนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับในการที่จะลงทุนไว้ในพอร์ตอย่างมีนัยสำคัญ เพื่อที่จะรับมือกับเงินเฟ้อที่น่าจะสูงต่อเนื่องยาวนานในยุคนี้ นี่คือ KT-MINING